วันนี้จะพูดถึงด้านทิพจักขุญาณก่อน ถ้าเราได้ทิพจักขุญาณแล้วแล้วก็ได้จุตูปปาตญาณเจโตปริยญาณปุพเพนิวาสานุสติญาณ อตีตังสญาณอนาคตังสญาณปัจจุปนังยสญาณยถากรรมุตาญาณ หมายความว่าเห็นผีเห็นเทวดาได้ รู้สัตว์ที่ตายแล้วไปเกิดที่ไหนคนและสัตว์ที่เกิดมาแล้วนี่มาจากไหน รู้วาระนำจิตของตนรู้วาระนำจิตของบุคคลอื่น สามารถระลึกชาติได้รู้เหตุการณ์ในอดีตของคนและสัตว์รู้เหตุการณ์ในอนาคตของคนและสัตว์และวัตถุ รู้ว่าปัจจุบันนี้ใครทำอะไรอยู่ใครดีใครชั่วรู้กฎของกรรมว่าคนที่ดีที่ชั่วนี่ มีความสุขความทุกข์เพราะกรรมอะไรเป็นปัจจัย นี่ถ้าเราได้ทิพยคุญาณอย่างเดียวเราได้ญาณ8อย่างนี้ด้วย เพราะว่ามันเป็นญาณอันเดียวกันสุดแล้วแต่เราจะใช้ สำหรับกำลังใจในการด้านการปฏิบัตินี้เขาทำกันยังไง วิธีฝึกทิพยคุญาณนี่มีหลายแบบ แบบตามปกติเขาใช้กสิณกัน ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส แล้วก็มีแบบลัดอีกแบบหนึ่งคือแบบลัดนี่มีเยอะ แต่ว่าผมจะพูดแต่เพียงแบบเดียว นี่ว่ากันแค่ทิพยคุญาณกันก่อนนะ แล้วก็ใช้กำลังใจเหมือนกันแต่ว่าท่านจะฝึกมโนมยิทธิก็ต้องใช้กำลังใจแบบนี้เหมือนกัน คือกำลังใจที่ทรงสมาธินั้นมันเท่ากันสุดแล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะปฏิบัติทางไหนเท่านั้น ไม่ใช่สุขาวิปัสสโกก็ทำเยาะแยะเยาะแยะเยาะแยะ อย่างนี้ไม่ใช่สุขาวิปัสสโกแล้วเป็นทุกขาวิปัสสโก กว่าจะได้มันก็แสนลำบาก กำลังใจในใช้เสมอกันสุดแล้วว่าจะเลือกผลเท่านั้น เหมือนกับงานที่เราทำใครอยากจะสร้างบ้านสร้างเรือนอยากจะสร้างตึกอยากจะสร้างถนนอยากจะปั้นหม้ออยากจะปั้นตุ่ม อยากจะปั้นน้ำให้เป็นตัวมันต้องใช้กำลังเท่ากันมีความขยันหมั่นเพียรเท่ากันฉันทะมีความพอใจเท่ากันวิริยะมีความเพียรเท่ากัน จิตตะเอาจิตใจจดจ่อเหมือนกันวิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาเหมือนกัน นี่มาว่ากันถึงทิพยคุยาน ทิพยคุยานนี่ผมฝึกมาในด้านลัด แต่ผมฝึกจริงๆนะผมฝึกมันหมดนะไม่ว่าอีท่าไหนฟัดหมด กรรมฐาน40ท่านถามผมทีกองไหนที่ผมไม่ได้ไม่มี และมหาสติปฏิปทานสูตรจุดไหนที่ผมไม่ได้ไม่มี ผมทำยังไงกับผมทำบ้าๆบอๆอย่างที่ผมอธิบายให้ท่านฟังนี่แหละ ผมไม่ยอมปล่อยเวลาแม้แต่หนึ่งวินาทีของจิตให้มันว่างจากคำภาวนาและพิจารณา ทำงานเอางานเป็นกรรมฐาน เดินเอาเดินเป็นกรรมฐาน นั่งเอานั่งเป็นกรรมฐานนอนเอานอนเป็นกรรมฐาน ดูหนังดูภาพยนตร์ หรือว่าดูมหรสพต่างๆผมเอามหรสพเป็นกรรมฐาน ฟังเสียงคนพูดฟังเสียงคนร้องเพลงฟังเสียงดนตรีผมเอาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นกรรมฐาน เห็นพืชผักเห็นต้นไม้เห็นอาคารบ้านเรือนโรงเห็นอะไรทั้งหมดผมเอาเป็นกรรมฐานหมด เอาเป็นกรรมฐานยังไงตั้งใจฟังเสียงเป็นสมาธิเป็นสมถะ ใช้จิตพิจารณาว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีไอ้สิ่งแสดงมหรสพกันอยู่และภาพที่มันเห็นนี่ หรือวัตถุธาตุต่างๆมันเป็นอนิจจังมันเป็นของไม่เที่ยง อย่างพวกนักแสดงแหมเวลาออกมาข้างนอกแต่งตัวโก้เป็นเจ้าเป็นนายคนหนึ่งเป็นขี้ข้า ท่าทางหมอบราบคาบแก้วกลัวกันเหลือเกินออกคำสั่งอะไรปฏิบัติตามกัน ตอกไปเข้าไปในโรงดีไม่ดีนะไอ้ตัวนายเนี่ยเป็นลูกไล่ของตัวขี้ข้า นี่มันเที่ยงที่ไหนมันไม่เที่ยงเนี่ยก็ต้องใช้ใจอย่างนี้ ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงว่าเราจะเดินสายทิพยจักขุญาณค่อยๆว่าไปทีละขั้น ถามว่าท่านจะฝึกมโนมยิทธิเลย นอนภาวนานั่งภาวนาเดินภาวนาไปเลยนะมะบะทะว่าไปเลย อย่าให้เวลามันว่างอย่าให้จิตมันว่าง จะได้เลิกกันสักทีไอ้ความเห็นผิดไอ้การรู้ผิดไอ้การเข้าใจผิดนั้นเลิกกันสักที ถ้าได้มโนมยิทธิเขาแก้อารมณ์กันข้างบนโน่นเขาขึ้นไปเที่ยวกันบนสวรรค์ เที่ยวกันบนพรหมเที่ยวกันบนนิพพานถ้าจิตเข้าถึง แล้วแก้อารมณ์ไม่ง่ายใช้เวลาแป๊บเดียว เดี๋ยวเดียวเป็นขั้นนั้นขั้นนี้ไปเลย ตอนนี้มาว่าถึงคนที่มีกำลังใจไม่เข้าถึงมโนมยิทธิ มาว่ากันทิพยคุยานผมสอนไว้แล้วว่าพุทธังเมฆนิมิจิตตังมะอาอุ ธัมมังเมฆนิมิจิตตังอุอมะสังฆังเมฆนิมิจิตตังอะมะอุ นี่เป็นแบบลัด คลุมหมดวิชาแปดที่กสิสมาทานกันนี่ถ้าทำอันนี้ได้ทำได้หมด เวลาก็ทำเขาทำกันยังไง ให้จับภาพพระพุทธรูป หรือว่าจับภาพพระสงฆ์ เป็นพระใช้ได้หมด เวลาภาวนาไปเดินไปนั่งอยู่นอนอยู่ยืนอยู่ก็ตาม ภาวนาให้มันติดใจให้มันโผล่ขึ้นมาในใจเสมอถ้าจิต ไม่ว่างจาก อารมณ์อย่างอื่นคำภาวนานี่ให้มันโผล่ขึ้นมาเลย แล้วก็จิตนึกถึงภาพพระนี่ให้มันเป็นปกตินึกเห็นนะไม่ใช่พระลอยมา นี่พวกเราที่ยังติดภาพลอยกันอยู่เยอะภาพลอยนี่เขาไม่ใช้นะ มันต้องใช้อารมณ์จิตที่เป็นสมาธิ นึกเห็นภาพพระจะไว้ในอกก็ได้จะไว้ข้างนอกก็ได้ แต่ผมเองผมนิยมเอาไว้ในอกหรือว่าในสมอง นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งอยู่ในอกหรืออยู่ในสมอง ถามว่ามันทำยากหรือง่ายผมต้องตอบว่ามันไม่ยากถ้าเราแน่ใจที่อย่าง ถ้าเรามีอิทธิบาทสี่ที่อย่างมันไม่มีอะไรยาก ความเข้มแข็งของจิต ต้องคิดว่าคนอื่นนะเขากินข้าวเราก็กินข้าว เขามีมือมือละ5 นิ้วเราก็มีมือมือละ5 นิ้ว เขาฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องเราก็ฟังภาษามนุษย์รู้เรื่อง เขามีกำลังใจได้เราก็มีกำลังใจได้ นี่ความท้อแท้มันต้องไม่มีมีวิริยะอยู่ในใจ จิตตอารมณ์จะไม่ยอมปล่อยคำภาวนาและภาพพระพุทธรูปหรือภาพพระสงฆ์ที่เราจับไว้ มีมังสายใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยว่าโอ๋หนอที่เราภาวนาเนี่ยมันถูกหรือไม่ถูก ภาพพระที่เรานึกเข้าไว้นี่มันถูกหรือไม่ถูก เห็นภาพลอยมานี่ต้องใช้ปัญญา สัญญาและปัญญาคู่กัน สัญญาคือจำไว้ว่าครูห้ามยึดถือภาพที่ลอยมาเป็นอันขาด อยากจะมาก็เชิญมาอยากจะไปก็เชิญไป คำภาวนาว่ายังไงที่เราเริ่มต้นใช้ไว้ใช้อย่างนั้นเป็นปกติไม่ยอมเปลี่ยนเด็ดขาด ภาพพระพุทธรูปหรือว่าภาพพระสงฆ์ที่เรากำหนดไว้ภายในอกและในสมอง เราจะไม่ยอมให้ภาพนั้นเคลื่อนจากอารมณ์ของจิต ใหม่ๆมันก็ลำบากนิดหนึ่งไม่มันยากเยอะอะไร เอาจริงเอาจังนะไม่มีอะไรจะยากไอ้ที่ยากนั้นมันคนไม่จริง สักแต่ว่าอยากอย่างนั้นสักแต่ว่าอยากอย่างนี้ถ้าลงอยากแล้วพัง ไม่ต้องไปนั่งอยากไม่ต้องไปนั่งนึกมันเอามันเลย จิตปักคิดว่าพระพุทธรูปองค์นี้แหละเราจะถือเป็นอารมณ์สำหรับนึก ถึงเมื่อเวลาภาวนา เดินไปเดินมาไปบิณฑบาตทำกิจการงานทำอะไรก็ตามนั่งอยู่คุยอยู่ตามว่างนิดจิตนึกถึงภาพพระองค์นั้นภาวนาติดขึ้นมา นี่เป็นวันให้อารมณ์มันติดอย่างนี้จริงๆ นี่หากว่าบังเอิญภาพพระนั้นเรานั่งเรานึกถึงภาพพระนั่ง แต่ภาพพระจะกลายเปลี่ยนเป็นนอนเป็นยืนเป็นเดิน เห็นเราจับภาพพระพุทธภาพพระพุทธจะหายไปกลายเป็นภาพพระสงฆ์อารมณ์จิตอย่างนั้นก็ช่าง จะเป็นพระสีขาวสีดำสีแดงก็ช่าง เราจับภาพพระนะให้เป็นภาพพระก็แล้วกันอิริยาบถที่จะเปลี่ยนภาพจะกระแสจะเปลี่ยนไปยังไงก็ช่าง ถ้าจับภาพได้อย่างนี้จริงๆได้ทุกเวลาตามที่เราต้องการ อาการอย่างนั้นจะเริ่มเป็นอุปจารสมาธิ เมื่อจิตเริ่มเป็นอุปจารสมาธิอารมณ์แห่งทิพยคุญาณมันก็จะเริ่มเกิด ถ้าภาพนั้นไม่สดสวยนะ เป็นภาพธรรมดาภาพพระพุทธเราที่เคยเห็นก็เป็นภาพพระพุทธรูป บางทีก็เห็นเป็นนั่งบ้างเป็นนอนบ้างอย่าภาพลอยมานะเอาใจนึกเห็น อย่างนี้เขาเรียกว่าวิปัสสนึก เอาใจนึกเห็นไว้ แต่อย่าไปอวดวิเศษนะว่านั่นเป็นอุปาทานอุปาเทินนะ ในอวดดีไม่ว่าในอวดเลวนี่สิมันระยำ จำแบบจำแผนเขาว่าให้ดีที่เขาได้มาเนี่ยเขาทำกันยังไง ถ้าเราเก่งจริงๆแล้วไม่ต้องมาฝึกหรอก มันก็ดีมาตั้งแต่ท้องแม่แล้ว ไอ้ที่เขาทำกันได้เนี่ยก็ทำอย่างนี้ถือว่าแม้มันเป็นอุปาทานนี่อย่างนั้นอย่างนี้หูที่ได้ยินเสียงเป็นอุปาทาน ตาที่เพิ่งใจที่เห็นอารมณ์ได้หลับตาแล้วเห็นภาพได้เป็นอุปาทานมันไม่ใช่อุปาทาน คำว่าอุปาทานนั้นหมายถึงว่าสิ่งที่เราคิดไว้ก่อนเราเห็นไว้ก่อน และเวลาที่ทำสมาธิไปไอ้สิ่งเหล่านั้นมันปรากฏขึ้น อย่างก็เห็นเคยเห็นภาพเทวดาที่เขาเขียนตามผนังโบสถ์ไม่มีเสื้อ นางฟ้าไม่มีเสื้อเทวดาไม่มีเสื้ออารมณ์แวบหนึ่งภาพลอยมาเทวดาไม่มีเสื้อนี่นะตัวอุปาทาน ให้ตัวที่จิตมันยึดอยู่ ถ้าอารมณ์เราเป็นสมาธิจริงๆจิตจับภาพพระเป็นปกติ แต่บางขณะจิตหายแวบลงไปสิ่งอื่นมันสะดุดขึ้นมาปรากฏในขณะที่จิตเป็นสมาธิ นั่นเป็นของแท้ ไม่ใช่อุปาทานนะอันนี้พูดกันถึงด้านทิพยจักขุญาณก่อน แต่ว่าหากว่าท่านจะฝึกมโนมยิทธิก็ต้องใช้อารมณ์อย่างนี้อารมณ์มันต้องใช้เท่ากัน ทั้งสี่อย่างนี้บอกแล้วสุขวิปัสสโกติวิโชชระปิญโยปฏิสัมพิทัปโต ใช้อารมณ์อย่างเดียวกันความเข้มแข็งของจิตเหมือนกัน แต่เว้นไว้แต่จะเลือกทางเดินก็เท่านั้น